โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกัน วันนี้ก็จะมีช่องดีๆมาแนะนำทุกคน ก็เป็นช่องทำเกี่ยวกับแจก mod พี ซี และมือถือ รับตัดเสียงรถมือถือ และรับดัดแปลงนะครับทุกคน ไฟเสียงและมือถือ แบบมือถือลงคอมนะทุกคน และรับเปลี่ยนอะไหล่นะ เปลี่ยนอะไหล่รถด้วย เปลี่ยนอะไหล่รถอะเออคือรถแบบเซิร์ฟแบบที่แบบยังไงไอรอนแมนซิ่งอะเออนั่นแหละ รับเปลี่ยนอะไหล่บน พี ซี นะทุกคน โอเค ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้เขาด้วยนะทุกคน โอเค กดทั้งหมดนะทุกคน โอเค ก็ไปรับชมคลิปกันเลย โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนทำระบบวาร์ปกันนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเข้าสคริปต์กันก่อนเลย โอเค ก็ใช้ง่ายชิวๆวันนี้แบบง่ายๆมากเลยทุกคน อย่างแรกเลยเราเข้ามาตัวสคริปต์ปุ๊บใช่ไหมแล้วเราก็พิมพ์ตามผมเลยครับทุกคน อ่ะ C แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ O N player นะทุกคน พิมพ์ตามผมเลย โอเค แล้วก็ com M A N D T E X T โอเค นี่เรามาหน้านี้ใช่ไหมโอเค แล้วเราก็ลบไอ้ตัวพวกนี้ก่อนเลย โอเค ลบไอ้พวกนี้ก่อนเลย เดี๋ยวผมจะทำใหม่หมดเลย โอเค เราปรับเป็นศูนย์แหละดีแล้วทุกคน โอเค มา พิมพ์ตามผมเลยทุกคน โอเค วงเล็บเปิดวงเล็บปิด S T R C M P โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็วงเล็บอีกทีนึง แล้วก็กดลูกศรแบบนี้ แล้วก็ทับวาร์ป วันนี้จะมาสอนเร็วนิดหนึ่งวาร์ปหนึ่งแล้วกันนะ โอเค แล้วก็กดอันนี้ โอเค แล้วกดตัวนี้ โอเค แล้วก็เว้นวรรคคอม เอ้ย ไม่ใช่คอม M C X แล้วก็ T E X T แล้วก็ประมาณนี้ พิมพ์ตามผมเลยทุกคน ง่ายไม่ยาก K U E แล้วก็ลูกน้ำข้างล่าง แล้วก็สิบอ่ะ ถ้าใครดูไม่ทันหรืออะไร เดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้โค้ดเนี้ยไว้ใต้คลิป description นะทุกคนนะ แล้วก็แค่ไปใส่ตามผมแค่นั้นแหละ ก็ใส่เฉยๆโอเค เว้นวรรคเท่ากับ เท่ากับศูนย์โอเค ประมาณนี้ วาร์ปหนึ่งเดี๋ยวเอานี้มาใหม่ โอเค เสร็จแล้วก็เป็นวรรคไปหนึ่งที ปั๊บ แล้วก็ใส่ไปเลย เซต เดี๋ยวเพิ่งดิ ใส่วงเล็บก่อน วงเล็บเปิด วงเล็บปิด เปิดแล้วก็ปิด โอเค ขึ้นบนแล้วก็วรรคแบบนี้นะทุกคน อุ้ย โอ้โห อุ้ย เจ็บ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  โดนโต๊ะ โอเคมาต่อเลย พิมพ์ set player player P O S แล้วก็ player วงเล็บเปิดวงเล็บปิด player ไอ ดี P L A player ไอ ดี แล้วก็ขีดล่าง แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ใส่นะทุกคน โอเค ก่อนที่เราจะทำนี้ต่อทุกคนไปโหลดอันนี้ก่อนนะ ไปเข้าไปเลย ช่องกัปตันท็อปนะทุกคน โอเค แล้วก็ไปดูตรงคลิปนี่ สอนแต่ง map คลิปนี้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมคลิปนี้ โอเค แล้วคลิกเข้าไปเลย ปึ๊บ ใช่ไหมโอเค แล้วก็ไปโหลดอันนี้นี่ ลิงก์ดาวน์โหลด นี่ editor นะทุกคน editor โอเค โหลดมา ปึ๊บ โหลดตรงนี้นะ สีแดงๆเนี่ย ดาวน์โหลด now โอเค แล้วก็โหลดตรงนี้เนี่ยเห็นไหม click to download ตรงนี้ คลิกเลย ปั๊บ ตรงสีส้ม โห เสียงเสียงดังชัดเจน โอเค โหลดมาปุ๊บ แล้วออกจากหน้านี้ได้เลย แล้วก็ไปที่ตัวเกมเรานะทุกคน ตัวเกมเรา ถ่ายตัวเกมหนึ่งนะ โอเค ตัวเกมเราปุ๊บ แล้วเราก็วางไอ้พวกนี้ใส่ไปเลย หน้าตัวเกมปุ๊บ อ่า แล้วก็มาดูตรงนี้นี่ editor กดคลิกไปเลย ไอ้รูปนี้ แล้วกดโหลดไป แล้วปิดตัวคลิปเลย โอเค โอเค ผมขอนี้ก่อน ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ง่ายง่ายชิวๆนะ แต่เราจะทำจุดวาร์ป จุดแรกนะทุกคน โอเค เราจะวาร์ปหันหน้าไปทางไหน เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำ โอเค เดี๋ยวลองโหลดก่อน มาแล้ว โอเค อ่า ผมจะวาร์ปไป ยังไงดีอะ ผมจะวาร์ปไป อันนี้แล้วกัน ผมจะทำสามวาร์ปนะทุกคน ก็คือจะวาร์ปไป แอล เอส แล้วก็ เอส เอฟ แล้วก็ แอล เอส นะทุกคน โอเค วาร์ปจุดแรกเดี๋ยวเราวาร์ปไป เอส เอฟ ก่อนแล้วกัน เอ้ย มา เอส เอฟ ดิ เอส เอฟ อยู่แถวนี้แหละ โอ้ย แหลกแหลกแหลก มามันกดไม่ค่อยไป เป็นอะไรไม่รู้นะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ ตื้อตื้อตื้อ วันนี้ผมอาจจะรีบๆหน่อยนะทุกคน มันทำคลิปไม่ทันจริงๆนะทุกคน มันต้องรีบทำ วันนี้เอาระบบง่ายๆชิวๆไว้ก่อนแล้วกันนะทุกคน ก็คืออยากรู้คำสั่งก็พิมพ์ตามผมไปเลยนะทุกคน โอเค เอาหน้า F ก่อนแล้วกัน โอเค F จะเกิดตรงไหนดี เกิดหน้านี้แล้วกันนะ อ่ะ กดคลิกไปหนึ่งที แล้วก็เสกอะไรมาก็ได้นะทุกคน ผมจะเสกอันนี้แล้วกัน หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันวะ เปลี่ยนเป็น เดี๋ยวไปดูหน้าแมปแล้วกันนะทุกคน โอเค อ่ะ ดูหน้าแมปยังไงเนี่ย กดตรงนี้ มาที่ตัวเดิมสอนแต่งแมปเหมือนเดิม ลิงก์อันสองนะทุกคน Object นี่ ดูเลขแมปนี่ ปึ๊บ อ่า มันก็ขึ้นเห็นไหม ผมจะเอาอะไรออกมาดี หรือจะเอาตัวละครเราออกมาก็ได้มายืน เออ เอาตัวละครออกมาดีกว่านะทุกคน งั้นผมจะเอาไอ้นี่แล้วกัน ไอ ดี ยี่สิบเก้า ปั๊บ โอเค ผมขี้เกียจจับมาตั้งขึ้นไง โอเค เอามายืนให้เท่แล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเกิดตรงนี้ เดี๋ยวผมขอมันเอาตัวตรงๆก่อน โอเค เรียบร้อย ตรงยังวะโอเคตรงนะทุกคนโอเคแล้วกดตรงในสว่าง slow code นะทุกคนโอเคขึ้นตรงนี้ใช่ไหมแล้วก๊อปข้างหน้านับเลยตั้งตั้งแต่ลบเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกแล้วก๊อปหกตัวนะทุกคนโอเคก๊อปมาเลย แล้วก็วางไปเลยทุกคนเว้นวรรคหนึ่งทีแล้วก็วาง ปั๊บโอเคได้แล้ว แล้วก็ นี่ขีดตรงสองตัวนี้เลยนะเห็นไหม ผมจะเอาใหญ่กว่านี้แล้วกันนะ ประมาณสิบแปดโอเคนี่เห็นไหมนี่ชัดเจนเลย นะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนี่อ่ะเว้นวรรคมาหนึ่งที แล้วก็เซตเหมือนเดิม SetPlayer SetPlayer แล้วก็เป็น F A C I N G A N G โอเค ถูกไหมถูกดิ ผมก็ลืมละโค้ดอะ I N G แล้วก็ L E แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดโอเค สองก็เป็น player ไอ ดี เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้คนเปลี่ยนตรงนี้นะเป็นตัวเล็กนะทุกคนโอเค เอาก๊อปตรงนี้มาเลยก็ได้ ปึ๊บแล้วก็ใส่เหมือนเดิมเลย แล้วก็ใส่โค้ดข้างหลังโค้ดข้างหลังก็อยู่อย่างนี้นะคนนี่โค้ดข้างหลังเห็นไหม นี่สองตัวนี้เราก๊อปไปเลยนี่ ก๊อปเลยปั๊บโอเคแล้วก็วางไปเลยเดี๋ยวเว้นวรรคตรงนี้ด้วยโอเค ใช่ไหม เอาข้างหน้า ใช่แล้วทุกคนนะใช่แล้ว โอเค แล้วก็วงเล็บปิดเหมือนเดิมโอเคแล้วก็เว้นวรรค หนึ่งที แล้วก็เซต ปึ๊บ player เหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็ I ตัวใหญ่ N T E R I O R โอเค แล้วก็วงเล็บวงเล็บปิดแล้วก็ player ไอ ดี เหมือนเดิม โอเค แล้วก็ขีดล่างแล้วก็ ศูนย์แล้วก็ขีดนี่ปึ๊บโอเคลองรันดู ปั๊บเรียบร้อยฮะ ขอเราเราลืมสองตัวนี้ไง เดี๋ยวผมขอไปเอาตัวนี้มาก่อนนะทุกคนก็พิมพ์ตามเข้าไปเลยนี่ก๊อปมา ใน Google โอเคเดี๋ยวต้องพิมพ์ SAMP ด้วย S A M P โอเค อันแรกเลย เข้าไปดูไปหาคำสั่งมันก่อนนะทุกคน อ่าเราต้องมีคำสั่งมันใช่ไหมเดี๋ยวไปภาษาก่อนอ่านไม่ออก โอเค อ๋อ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวหาวิธีแก้ error ก่อนแล้วก็ก๊อปแม่งหมดนี่เลยนี่ แบบนี้เลยนะทุกคนทำตามผมเลย เรามาทำคลิปแบบสดๆไม่ real โคตร real เลยอ่า โอเคมัน error ใช่ไหม เออนี่อย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าไม่ต้องมีข้างล่างวะ เอออันนี้จะเป็นวาร์ปแบบเป็นเงินนะใช่ไหม น่าจะวาร์ปแบบสุ่มวาร์ปไม่ใช่สุ่มวาร์ปเลย น่าจะเป็นจุดวาร์ป แป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวนะมันผิดเหรอ มันผิดใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเซตของเขามาก่อนนะทุกคน เนี่ยเซตอันนี้ของเขามา ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเราเซตของเขามาก่อน ได้เปล่า โอเค run อ่ะได้นะทุกคนเราแสดงว่าเราเขียนผิด อ๋อเพผมลืม A ตรงนี้โอเค ผมลืม A โอเคลองกด run ดู อ่ะเจ็ดสิบห้าตรงนี้ อ๋อเราเขียนตรงนี้ผิดใช่ไหม เราต้องเขียนกี่ตัววะ อ่ามันต้องเอาตรงไหนวะใช่ไหมทุกคนผมก็ลืม ถ้าไม่รู้จริงๆก็พิมพ์ไปเลยศูนย์ศูนย์ นะ พิมพ์ไปเลยศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ใช่ไหม ศูนย์ศูนย์ โอเคพิมพ์ไปเลยศูนย์ศูนย์ อ๋อผมเข้าใจแล้วทุกคนเอาแค่ตรงนี้มาฮะ นี่นี่นี่เอาตรงนี้มาเฉยๆนี่แค่ตรงนี้พอ ใช่ปะเดี๋ยวลองดูก่อน ปั๊บโอเคลองรันดูอ่าใช่ละจริง แค่นี้นะทุกคนนี่เอาแค่ตรงหน้ามาโอเค เดี๋ยวเราจะทำวาร์ปสองแล้วแล้วแค่ก๊อปตรงนี้มานะทุกคน นี่ ก๊อปทั้งหมดนี่อ่ะเห็นไหม เนี่ยก๊อปอย่างเงี้ยแล้วก็เว้นวรรคข้างล่างอย่างงี้แล้วก็วางเลย ปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็ทำวาร์ปสอง อ่ะโอเคเราทำวาร์ปสามก่อนปึ๊บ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 โอเคแล้วก็พิมพ์ไปวาร์ปสามโอเคแล้วไปเปลี่ยนจุดก่อนโอเคเราทำเป็นละใช่ไหม เอาตรงนี้ไปเลย ต่อไปก็เป็น แอล วี นะทุกคนวาร์ปไป แอล วี เดี๋ยวแป๊บนึง วาร์ปแรกก็คือเมืองซานโตสแล้วกันเอ๊ะ เมือง เอส เอฟ นะวาร์ปแรกเดี๋ยวเอามาเมืองแซนซานโตสเฉยเลย โอเค ว่าซานโตสก็วาร์ปไปทางนี้ดีกว่า ซานโตสก็วาร์ปมาตรงนี้ ตรงสนามเครื่องบิน ใช่ไหม วาร์ปตรงนี้ดีป่าวะ วาร์ปตรงนี้ดีกว่าหน้าป้อมตำรวจง่ายดี เดี๋ยวหาป้อมตำรวจแป๊บหนึ่งนะทุกคน เฮ้ยผมสับสนทางละ น่าจะอยู่ข้างหลังนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดก็ โอ้โห โหอาจจะมึนๆตาหน่อยนะทุกคน แต่ถ้าเราดูเองมันไม่มึนหรอกโอเคเจอป้อมหมดแล้วโอเคเราจะเกิดตรงมาป้อมโอ้โห ทะลุใต้ดินเลย โอเคกดวาง เอาตัวมายี่สิบเก้าโอเค แล้วกดเลย control ครั้งนี้พูดจริงนะ baby โอเค โอเคตรงแล้วใช่ไหม แล้วก็มองดูมุมมองได้ทุกคน โอเค ปึ๊บ เลื่อนสามเลื่อนมันตรงอะ โอเคตามนี้แล้วกดตรงนี้เหมือนเดิมเลย วาร์ปแรกเป็นวาร์ป เอส เอฟ วาร์ปสองเป็นวาร์ป สารโต๊ะโอเคเราก็ก๊อปตามนี้เลยปึ๊บแล้วก็ใส่อันสองไปเลยนะทุกคน ปึ๊บโอเคเราก็ใส่อันท้าย นี่แค่นี้จบ ปึ๊บต่อไปเป็นเมือง L อันนั้นใช่ไหมแล้วรันลองรันดูอ่าโอเคได้เรียบร้อยผ่าน โอเคลบไป ปึ๊บต่อไปเป็น แอล วี แอล วี อยู่ไกลปะวะน่าจะอยู่ไกลพอได้อยู่นะ แป๊บเดียวมันถึงแล้วใช่ไหม ถึงแล้วแป๊บเดียว แอล วี ก็จะเกิดประมาณสนามเครื่องบินแล้วกันนะนี่ตรงสนามเครื่องบินปกติเราเกิดอยู่แล้วใช่ไหม เราจะเกิดตรงนี้แล้วกันนะใกล้ดี ขี้เกียจไปไกลนะทุกคนโอเคมาละ แล้วก็แบบทำคลิปแบบสดๆเลยไม่เตรียมมันมาก่อนเลย <laughs> ผมก็จะทำคลิปแบบสดๆนะ ผมไม่อยากโม้คนดูไงว่าผมอะไรทำสคริปต์ไม่ไม่เก่งจริงๆก็ทำไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ก็ทำเป็นพอทำเป็นก็มาสอนให้ทุกคนเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะโอเคอ่ะตรงนี้อาจจะไม่มีลบนะทุกคนเพราะมันเป็นตัวของมันโอเคเราไม่ต้องใส่ลบก็ได้นะปึ๊บโอเคมันเป็นของมันอยู่แล้ว แต่ถ้าถ้าเป็นอันอื่นก็ต้องใส่ถ้ามันมีลบก็คือใส่ต้องใส่ลบด้วยนะทุกคนโอเควางไปปึ๊บเสร็จรัน ปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟไปดูนะทุกคน รันผ่านหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟไปดู ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ปั๊บเรียบร้อย โอเคใน test เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เข้าไปดูเลยทุกคน ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะทุกคนก็มาทำแบบ สดๆอ่ะเอาง่ายๆแบบสดๆอ่ะไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย โอเค ก็น่าจะวาร์ปได้แหละทุกคนมันเป็นวาร์ปของผู้เล่นนะทุกคน ถ้าจะถ้าจะเป็นคำสั่งของ จี เอ็ม ก็จะใส่ต้องใส่แอดมินเข้าไปนะไม่ได้ใส่ player ไอ ดี นะทุกคนก็ตามนั้นโอเค spawn โอเคเราจะไปหนึ่งก่อนเลย ไปหนึ่ง เอ้ยวาร์ปวาร์ปดิวาร์ปหนึ่ง อ่าโอเค นี่เป็นไง เฟี้ยวจัดอ่ะโอเคต่อไปวาร์ปสอง เยสโคตร cool โคตร cool เลย police เหรอ enter เข้าไปใช่ไหม enter ปั๊บ มันมีอะไรข้างในอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ก็เข้ามาเฉยๆ <laughs> เข้ามาเฉยๆแหละ อ้าว ออกอย่างนี้ก็ได้ อ้าว โอ้โห มาโผล่นี่ โอ้โหโอเค ไม่เป็นไร ครับ I G ไม่ได้หรอก โอเค เราจะวาร์ปต่อไปเลยวาร์ปสาม ปึ๊บ อ่า มาสนามบินจริงๆด้วยนะทุกคน เห็นปะ วิธีการทำวาร์ปมันก็ไม่ยากนะทุกคน ก็ทำง่ายๆ โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้เลยทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้ผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ผมด้วย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ การติดตามดีๆ แบบนี้ ทำดีๆแบบนี้ ช่องดีๆแบบนี้ เออ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคน โอเค วันนี้ก็ไปละ see you บ๊ายบาย.